สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเขียนโปรแกรมควบคุม robot นะครับ ซึ่งบอร์ดที่ใช้นะครับจะเป็น WIT 32 V2 นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรานะครับทำการสร้างตัวแปรก่อนนะครับ เพื่อเก็บค่านะครับในการวัดแสงนะครับ มาที่ variable นะครับ แล้วก็เลือกที่ create variable นะครับ ตัวแปรตัวแรกนะครับ ผมจะใส่ตัว L เข้าไปนะครับ L ก็คือข้างซ้ายนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ R นะครับ ข้างขวานะครับโอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการมาที่บล็อก Setup ก่อนนะครับ ไปที่เซนเซอร์ครับ ปุ่มนี้นะครับ เมื่อมีการกดปุ่มนะครับ ค่อยให้มาทำงานใน loop นี้นะครับ กดปุ่มเราต้องการให้มีเสียงด้วยนะครับ ก็มาที่ buzzer นะครับ เอา buzzer ไปใส่นะครับ ในส่วนของ Setup ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ตัวต่อไปนะครับเราจะมาทำงานที่ loop นะครับ ให้เรานะครับไปที่ variable ครับ เพื่อเรียกใช้งานตัวแปรนะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ ก็เลือก set L นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ set R นะครับ มาใส่แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับให้เรานำค่า analog นะครับ ก็คือขาของเซนเซอร์นะครับ ที่เสียบอยู่ใน robot นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ เสียบไว้ขา D13 นะครับกับ D34 นะครับ D13 ก็คือข้างซ้ายนะครับ ก็ไปที่เซนเซอร์ครับ Analog Sensor นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนขาของเซนเซอร์ได้นะครับ หรือช่องเสียบนะครับ เป็น D13 นะครับ คลิกขวา Duplicate นะครับ เป็น D34 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะให้มีการอ่านค่านะครับที่ได้จากเซนเซอร์ข้างซ้ายและข้างขวานะครับ เราจะต้องมาที่ Display ครับ Clear Display นะครับ ทุกอย่างนะครับที่อยู่ภายใต้คำสั่งนี้นะครับ จะถูกเคลียร์นะครับ หรือเป็นการเคลียร์หน้าจอก่อนนะครับ ค่อยให้แสดงผลจากค่าที่อ่านได้จากเซนเซอร์นะครับ ต่อไปนะครับก็ไปที่ Display นะครับ แล้วก็เลือก Text นะครับ Display Text ใส่เข้าไปครับ แล้วก็มาที่ Display ครับ เลือกที่ Create Input นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะใส่เป็นข้อความนะครับ ซึ่งจะใส่เป็น L นะครับ ในตรงนี้ก็มาที่ display ครั้งหนึ่งครับ เลือก hello world นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ ในเครื่องหมาย double quote นะครับ เราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ก็จะใส่ L เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะนำตัวแปรนะครับ มาใส่ตัวแปรคือตัวแปรตัวไหน คือตัวแปรที่เราสร้างนะครับ เมื่อตอนแรกก็คือเอาตัวแปร L มาก่อนนะครับ เพื่อทำการอ่านค่านะครับที่ได้จากเซนเซอร์ D13 นะครับ และด้านหลังนี้นะครับ เป็นการปรับขนาดฟอนต์นะครับ ที่ให้โชว์ที่หน้าจอของ robot นะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการ Copy นะครับ คลิกขวา Duplicate ครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น R นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น R อีกครั้งหนึ่งครับ ตรงนี้คือการกำหนดตำแหน่งนะครับ ให้แสดงบนหน้าจอนะครับ ในส่วนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น 30 นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใส่คำสั่ง display นะครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ แค่นี้นะครับเราจะได้ค่านะครับที่ได้จากการอ่านจากเซ็นเซอร์ 2 ตัวนะครับ มาโชว์ที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนโปรแกรมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เพื่อให้ทำการเช็คเงื่อนไขนะครับ หรือเช็คเส้นสีขาวกับสีดำนะครับ โดยการรับค่าจากเซ็นเซอร์ 2 ข้างนี้นะครับ ซึ่งค่านี้นะครับจะไม่คงที่นะครับ อย่างเช่นถ้าเราเอาไปปล่อยสนามอีกสนามหนึ่งนะครับ ก็ต้องมีการ calibrate นะครับ calibrate เพื่อให้รับค่านะครับของแสงนะครับที่อ่านได้นะครับณตอนนั้นนะครับ ตัวนี้ผมจะกำหนดเป็นค่ากลางไว้ก่อนนะครับ ก็คือ 900 นะครับ เพราะว่าเวลาที่ไปปล่อยที่สนามอีกสนามหนึ่งนะครับ หรือสถานที่อื่นนะครับ เราก็ต้องมีการมาปรับจูนโค้ดอีกนะครับ ก็ไปที่ Logic ครับ if นะครับ if มาทำการเช็คนะครับ เราจะใช้เครื่องหมายน้อยกว่านะครับในการเปรียบเทียบนะครับ เราก็เอาเนี่ยครับ analog sensor นะครับ คลิกขวา duplicate มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับให้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ แล้วก็ไปที่ Math ครับ เลือกเลข0นี่มาใส่ตรงนี้ครับ ตรงนี้แหละครับเราจะเป็นการกำหนดค่าให้กับค่ากลางนะครับ ที่ robot จะอ่านได้นะครับ ก็กำหนดเป็น 900 ก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้า Analog Sensor D13 นะครับ มีค่าน้อยกว่า 900 นะครับ เราจะให้ robot เลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็มาที่มอเตอร์ครับ Spin Left นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการหน่วงเวลานะครับ ไปที่ time นะครับ เอา delay มาใส่ครับ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนจาก 1,000 เป็น 50 นะครับ ทำการเพิ่มเงื่อนไขอีกนะครับ ก็ไปที่ฟันเฟืองนะครับ เอา else if มาต่อตรงนี้ครับ เราจะได้ช่องขึ้นมาเพิ่มนะครับ เพื่อทำการตรวจเช็คนะครับ ผมจะคลิกขวา duplicate ตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้มาใส่ครับ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นขา D34 นะครับ ค่าก็ยังตรวจเช็ค 900 เหมือนเดิมนะครับ และให้เลี้ยวขวานะครับ มาที่มอเตอร์ครับ Spin right นะครับ ใส่เข้าไป หน่วงเวลาไว้ 50 เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา Duplicate ครับ จากนั้นนะครับ เราจะเช็คอีกนะครับ ก็ไปที่ฟันเฟืองครับ เอา else มาใส่ครับ ถ้าค่าที่อ่านได้นะครับ มันไม่เข้าเงื่อนไข 2 อันนี้นะครับ เงื่อนไขที่ 1 คือเลี้ยวซ้าย เงื่อนไขที่ 2 คือเลี้ยวขวานะครับ ถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขทั้ง 2 เงื่อนไขนี้นะครับ เราจะให้หุ่นยนต์เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็คือเป็นทางตรงนั่นเองนะครับ ก็ move forward นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เงื่อนไขที่ 1 นะครับ ถ้าเจอทางโค้งนะครับ คือโค้งทางซ้ายก็ให้เข้าเงื่อนไขนี้นะครับ แต่ถ้าเจอทางโค้งขวานะครับ ก็จะมาเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ แต่ถ้าทั้งสองเงื่อนไขนี้นะครับ ไม่เป็นจริงก็จะมาที่เงื่อนไขนี้ครับ หุ่นยนต์ก็จะเดินตรงไปนะครับ หรือวิ่งตรงไปนั่นเองนะครับ เมื่อเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วนะครับ เราจะอัปโหลดลงไปที่บอร์ดนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเช็คพอร์ตที่เครื่องเราก่อนนะครับ ว่าเจอพอร์ตไหมนะครับ ให้เรานะครับเสียบสายกับหุ่นยนต์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการเช็คพอร์ตก่อนนะครับ คลิกขวานะครับ เลือก Show More Option นะครับ เลือก Property นะครับ Advanced System Setting นะครับ มาที่ Hardware ครับ Driver Manager นะครับ COM port นะครับ หรือ port COM นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ดูที่นี่ครับ port COM 8นะครับของผม แต่บางเครื่องอาจจะไม่ได้เป็น COM 8นะครับ อาจจะเป็น COM 1 COM 3นะครับ ให้เช็คตรงนี้นะครับ ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้มาที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดไดรเวอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ก็รองรับทั้ง Mac ทั้ง Windows นะครับ ก็ให้เลือกเป็นอันที่ 1 เลยนะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะเจอ COM port เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งพอร์ตนี้นะครับจะเป็นการอัปโหลดโค้ดเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โอเคครับ เมื่อเราเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาที่โค้ดของเรานะครับ ให้เรามากดที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ Set up board นะครับ เช็คพอร์ตนะครับ ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องไหนยังไม่เคยเสียบ บอร์ดนะครับ เข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ให้ทำการกดลูกศรตรงนี้นะครับ เราก็เลือกพอร์ตนะครับ ในที่นี้ผมเป็นพอร์ต COM 8นะครับ ผมจะเลือกพอร์ต COM 8แล้วก็กด close ครับ จากนั้นมาที่ compile and run นะครับ เพื่อเป็นการอัปโหลดโค้ดที่เราเขียนนะครับ เข้าไปในบอร์ดนะครับ ตรงนี้จะใช้เวลานิดนึงนะครับ อันนี้ compile code นะครับ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อัปโหลดโปรแกรม and run นะครับ ถ้าตรงนี้หยุดหมุนนะครับ เรามีเครื่องหมายถูกขึ้นมานะครับ แสดงว่าเราสามารถอัปโหลดโปรแกรมที่เราเขียนสำเร็จนะครับ โอเคครับสำเร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมจะไม่ได้โชว์ตัว robot ให้ดูนะครับ ก็โค้ดเราก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ให้ลองฝึกเขียนดูนะครับ เพื่อนำไปใช้งานในระดับต่อไปได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ โดยการใช้ if else นะครับ ในการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ